สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ก็มา รีวิวเครื่องตัดหญ้าสถานที่จริงครับ นี่ครับเป็น4จังหวะเหมือนกันครับ เป็นตัว4จังหวะตัวนี้เป็น GX35 ครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่งฝั่งโน้นครับ ตัวนี้เพิ่งถอยมาใหม่ครับ ถอยมาเมื่อเช้าแล้วก็มาลงงานเลยครับ นี่ครับ เหมือนกันครับ ต่างแค่ยี่ห้อสติ๊กเกอร์ที่ติดนะครับ ลักษณะเครื่องอุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ นี่ตัดใบข้าวครับ ลมแรงนิดนึงครับดูครับ ใบเป็นใบ22นิ้วนะครับ ครับ เพิ่งตัดไม่กี่นาทีครับเพิ่งมาถึงนะครับนี่ครับลงงานสายนิดนึงนะครับ กับแปลงนี้4ไร่นะครับ ดูจะเสร็จกี่โมงนะครับจะเสร็จไหมวันนี้ น่าจะเสร็จแล้วครับ4ไร่ตัวนั้น10กว่าไร่15ไร่นะครับฝั่งโน้นนะครับที่เราเคยมาไถไว้นะครับ ที่ตัดครับใบ ข้าวก็ บานปุ๋ย กินยาคุมนะครับสำหรับข้าวแปลงเรานะครับเนี่ย การทำงานนะครับเผื่อใครตัดสินใจซื้อนะครับ เครื่องตัดหญ้า4จังหวะนะครับ ฟังเสียงนะครับเสียงจะเงียบๆไม่มีควันนะครับ ราคา2เครื่องไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้ 2,350 บาทนะครับสั่งมานะครับสั่งเอาสั่งออนไลน์ตัวนู่นเป็น 2,590 บาทซื้อแถวบ้านนะครับ นี่ครับ ตัดใบข้าวนะครับ ไม่มีวัวครับก็เลยเนี่ยครับตัดทิ้งไว้เนี่ยครับในไร่เลยครับ ครับผมว่าก็ใช้งานโอเคนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้า4จังหวะนะครับ4จังหวะ การทำงานกันใกล้ๆครับ ก็สั่นนิดนึงครับ นะครับ ก็ตัวนี้ผมทำคลิปรีวิวไปแล้วนะครับ ก็ ไปดูได้ครับเผื่อตัดสินใจในการซื้อเนาะ นะครับ บรรยากาศครับลมเย็นๆครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะหาลิงก์มาแปะไว้ใต้คลิปให้นะครับถ้าใครสนใจจะสั่งซื้อเนาะนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆครับมาให้ดูการทำงานของ เครื่องตัดหญ้านะครับว่าใช้ดีไหมตัดใบข้าวนะครับ ตัวนี้เป็นใบ 22 นิ้วนะครับใช้ใบ 22 นิ้วตัดนะงานจะได้เร็วนิดนึงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ